สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ถ่ายมุมสูงให้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะฟอร์มอันนี้เป็นฟอร์มนอกตู้นะคะ เป็นไม้ที่หล่อน้ำก้นกระถางแบบนี้นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปชมบอนสีสวยๆเช่นเดิมนะคะ ใครชอบชมบอนสีสวยๆนะคะ หนูฝากกดติดตามสวนหนูไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมแม่พันธุ์ แล้วก็ถ้ามีต้นไหนแบ่งนะคะ ก็จะแจ้งราคาแล้วก็ไซส์กระถางไว้นะคะ ที่สวนจะมี 4 นิ้วกับ 6 นิ้วนะคะ ใครชอบแบบไหนจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0642824363 เบอร์จะขึ้นให้ตลอดคลิปเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่จดไม่ทันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็มาเดินชมกันเลยนะคะ ใครจดไม่ทันหนูขึ้นเบอร์ไว้ให้ตลอดคลิปเลยนะคะ สามารถ โทรมาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นนะคะ หรือว่าใครมีไลน์ก็สแกนไลน์ได้นะคะ หรือว่า add เบอร์ที่ 0642824363 ก็ได้เหมือนกันค่ะ เบอร์ไลน์ใช้ได้นะคะ เบอร์นี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะพาไปชม แม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวก็ถ้าต้นไหนมีลูกแบ่งเดี๋ยวก็จะสลับพาไปชมกระถาง4 นิ้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ หัวใจมังกรนะคะอันนี้มีแบ่ง100 บาทค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ผสมพรพระร่วงนะคะ ผ่ามานิ่งแล้วนะคะ มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่100 บาทค่ะ สีเขาจะออกเหมือนแบบไม่ไหม้นิดนึงนะคะ สีน้ำตาลเข้มๆไล่เฉดไปนะคะอาจจะมีชมพูแทรกนิดหน่อยนะคะ ตอนโตสวยมากนะคะพันนี้มีแบ่งอยู่ที่100 บาทกระถาง4 นิ้วค่ะ พามาชมต้นแรกนะคะ เมื่อกี้ ถ่ายจากด้านนอกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นใบยาวนะคะ เป็นใบยาวแดงๆสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่ายักษ์กุมภกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่50 บาทสำหรับกระถาง4 นิ้วนะคะค่ะหนุมานนพภาเขาจะเป็นโทนชมพูนะคะ ทรงใบก็จะคล้ายๆกับหนุมานออกศึกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา40 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้ว อันนี้นางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยาก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทค่ะ นางเกาสุริยาก็เป็นไม้ที่สวยนะคะ กัดแบบชมพูละเลือบอ่อนๆนะ จะไม่ใช่ชมพูเข้มนะคะ ตัวนี้เป็นสีออกแนวพาสเทลนิดหนึ่งนะคะ ตอนเด็กๆพื้นเขาก็จะขาวมาก่อนนะคะ ตัวนี้สวยมากนี่ค่ะ อันนี้ยักษ์นะคะ ยักษ์ตีเมฆค่ะ ใบอาจจะมอมแมมนิดนึงนะคะนี่ ยักษ์ตีเมฆก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้วกระถางละ200 บาทนะคะสำหรับใครที่สะสมยักษ์นะคะตับรามเกียรติ์นะคะ ตัวนี้จะหายากค่ะ สีจะออกแบบโทนประมาณนี้นะคะ จะกัดสีมาเรื่อยๆค่ะ ใบแข็งมาก อันนี้จะเป็นกวนอิมนะคะสำหรับกวนอิมตอนนี้จะมีกระถาง4นิ้วแบ่งนะคะจะอยู่ที่ราคา35 บาทค่ะกวนอิมนะคะโทนขาวค่ะตัวนี้อันนี้ลูกไม้พ่อนะคะอันนี้คือต้นหน้าสวนเนี่ยค่ะเขาจะออกโทนมืดๆดำๆนะคะตอนเด็กๆก็ยังไม่ค่อยมีแดงแทรกเท่าไหร่นะคะแบบนั้นนะคะตัวนี้จะมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะเผื่อใครอยากได้ลูกไม้ของพ่อนะคะ อันนี้เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะโทนขาวอันนี้ชื่อว่าปีกนะคะปีกนางฟ้าค่ะ เนี่ยค่ะให้ดูใกล้ๆปีกนางฟ้านะคะก้านเขาจะออกสีเข้มนะคะถ้ากวนอิมก้านเขาจะเขียวนะคะคนละสีกันนะคะตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับปีกนางฟ้าใบนู้นก็ใช่ค่ะ อันนี้ชื่อว่า คุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะตัวนี้ก็มีกระถาง6นิ้วแบ่งด้วยนะคะใครชอบโทนแบบมันจะไม่แดงไปเลยนะคะมันจะออกซะส้มมากกว่าค่ะตัวนี้นะคะสวยมากอันนี้ยักษ์ปักลันนะคะยักษ์ปักลัน นี่ให้ดูต้นแม่นะคะไม่แน่ใจต้นลูกหมดไปหรือยังนะคะถ้ามีนะคะหนูจะแบ่งไปอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะตอนเด็กอาจจะยังไม่กัดเขาเรียกอะไรไม่กัดจุดอะไรเท่านี้นะคะแล้วก็จะเขาเรียกอะไรความป้ายจะขึ้นอยู่กับแต่ละใบนะคะแต่สวยมากค่ะพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ยักษ์ปักหลันค่ะ อันนี้จะเป็นม้านะคะม้าเฉียวตอนเด็กๆก็ อาจจะขาวก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆกัดแดงแบบนี้มาเรื่อยๆใบจะพิ้วๆค่ะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับต้นกระถาง4นิ้วเดี๋ยววันนี้หนูพาไปดูกระถาง4นิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้พาชมตรงนี้ก่อนค่ะเป็นบริเวณหน้าสวนนะคะเป็นแม่พันธุ์นอกตู้ค่ะ นี่อันนี้หงหยกนะคะหงหยกตอนนี้จำนวนหมดนะคะก็มันจะออกเป็นทยอยเรื่อยๆไปนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวถ้ามีอีกนะคะหนูจะมาแบ่งให้นะคะสำหรับหงหยกนะคะมีพี่หลายท่านถามกันมาเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพชรพันล้านนะคะถ้าแบบเข้าฟอร์มนะคะแต่อันนี้ยังกัดได้อีกนะคะเพชรพันล้านถ้ากัดคือกัดได้ทั้งหมดทั้งใบเลยนะคะตอนเด็กๆเขาจะเป็นเขียวนะคะเขียวแบบเขียวเลยแบบนี้ค่ะ นะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวหนูไปเช็คจำนวนก่อนถ้ามีนะคะหนูจะแบ่งไปต้นกระถาง4นิ้ว35 บาทเดี๋ยวหนูไปเช็คต้นลูกให้ก่อนนะคะ สวยมากเลยค่ะไม่ได้มาดูหลายวันนะคะหน้าสวนมัวจะเดินไปหลังสวนนะคะนี่ นะคะอันนี้กระแจะจันค่ะกระแจะจันนะคะ นี่กระแจะจันเขาเป็นไม้ที่ใบใหญ่มากนะคะ นี่เทียบกับมือนะคะ ใบใหญ่มากค่ะตัวนี้นะคะสำหรับกระแจะจันนะคะเดี๋ยวหนูไปเช็คต้นลูกอีกเหมือนกันนะคะเหลือไม่เยอะนะคะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะมีแบ่ง50 บาทค่ะ สวยๆนะคะตัวนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะคะสองต้นนี้เป็นลูกไม้แต่คนละทรงใบนะคะแต่ต้นนี้ยังไม่เคยผ่าเลยนะคะนี่ อลังการมากตอนแรกถ้าใครจำได้นะคะ มันโดนไหม้แดดนะคะแล้วอยู่ ตอนนั้นพยายามเอาเข้าตู้นะคะ เข้าใจว่าอยู่ในตู้ต้องไม่ไหม้แน่เลย สรุปไหม้แดดนะคะ <laughs> เลยออกมาอยู่นอกตู้เนี่ยค่ะ เริ่มฟื้นแล้วนะคะ สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ผ่าทำจำนวนนะคะ จะเอามาแบ่งนะคะสำหรับพันธุ์นี้นะคะ น่าจะผสมมาจากพวกเทวกรรมลังรักนะคะ เป็นลูกไม้ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเม็ดคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวหนูจะพาไปดูเทวกรรมลังรักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะ ไก่ราชาวดีก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 35 บาทสำหรับต้นกระถาง4นิ้วนะคะ ก็จะเริ่มกัดจุดมาแล้วบ้างนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่กัดเต็มเท่าต้นแม่ของเขานะคะ ต้นแม่ของเขาก็ เต็มฟอร์มคือกัดประมาณนี้เลยค่ะนะคะ แต่เม็ดมันจะถี่นะคะ แต่ว่าเม็ดเขาจะไม่แบบกัดเป็นพื้นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ด้านหลังที่เห็นจะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ ตอนนี้ไก่สุดสงวนน่าจะหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่สุดสงวน เนี่ยค่ะ กันหาชาดีตอนโตนะคะ จะเป็นกัดสีประมาณนี้เลยนะคะ ให้ดูนะคะ ฟอร์มสวยมาก เป็นบอนเก่านะคะสำหรับกันหาชาลี นี่ตอนนี้จะมีแต่กระถาง4นิ้วแบ่งนะคะ อยู่ที่300ตัวนี้อาจจะราคาสูงนิดนึงนะคะ เป็นไม้สะสมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมฟอร์มกระถาง4นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ มิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสีจะมีแบ่ง120 บาทนะคะ เป็นไม้ที่แบบออกแนวเปื่อๆแบบนี้นะคะ ตอนโต อันนี้ใบไม้มีหูใต้ใบค่ะนะคะเสน่ห์ของเขามีหูใต้ใบ มีเยอะมีน้อยแล้วแต่ใบนะคะ หูใบนี้ก็มีนี่ค่ะใครชอบไม้สะสมไม้มีหูนะคะ มีมิ่งมเหสีก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะ ตอนเด็กอาจจะยังไม่มีหูนะคะ เต็มฟอร์มเขาถึงจะมีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ใครรอโทนขาวอันนี้พ่อก็บอกว่าผ่าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสนมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับพันนี้จริงๆเขาเป็นไม้กัดสีค่ะ แต่ไซส์ที่ส่งหนูเริ่มกัดมาแล้วนะคะ เป็นแบบพื้นออกโทนเขียวนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเม็ดมา เป็นใบยาวเข้าพุ่มดีมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ถ้าโตมันจะออกเขาเรียกอะไร มีชมพูเรื่อพื้นใบหรือว่าออกโทนแดงๆมาด้วยนะคะสำหรับพันนี้นะคะพญาสุรเสนจะมีแบ่งอยู่50 บาทนะคะ ใครชอบไม้ใบยาวไม้ตกพุ่มดีนะคะ หนูแนะนำพันนี้ค่ะสวยนะคะ นี่ต้นแม่สายพระเนตรอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นจอมนะคะ จอมก่อนหน้านี้นะคะ เป็นรุ่นก่อน ก็ สวยเหมือนกันนะคะ ใบนี้กำลัง เขาเรียกอะไรกำลังจะทรงตัวเองอยู่นะคะ หลอดใหม่กำลังมาด้วยนะคะสำหรับสายพระเนตรเดี๋ยวจะพาไปชม ตอนนี้จะมีแบ่งเป็นไซส์6นิ้วนะคะ จะอยู่ที่450 บาท เผื่อใครอยากได้นะคะ สายพระเนตรเป็นไม้กัดสีค่ะ ตอนเด็กเขียวทั้งใบนะคะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้มีไซส์450 ก็คือเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้เป็น พญาพันวังนะคะสำหรับพญาพันวังมีแบ่งกระถาง4นิ้ว50 บาทค่ะ ตัวนู้นก็ใช่นะคะ อันนี้คือสร้อยสังวาลนะคะสร้อยสังวาลเขาจะออกหน้าเงาเงาเลื่อมๆแล้วก็กัดเม็ดมาแบบนี้นะคะ เม็ดก็จะมาตอนโตนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง80ค่ะ กระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ เป็นลูกไม้แบบเขาเรียกอะไรสีโทนแบบชมพูอมม่วงนะคะ ใบกลมๆนะคะ นี่ตอนโตบางใบก็เปิดด่างนะคะ ตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้ว สีแจ่มมากอันนี้คือต้นแม่ของเสวตโลหิตนะคะเสวตโลหิต นี่ค่ะ เดี๋ยวต้นลูกพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ จะออกโทนชมพูนะคะ มันจะแบบไม่ชมพูทั้งหมดนะคะ มันจะมีเขาเรียกอะไรเปิดๆแบบนี้ด้วยนะคะ ในแต่ละใบ บางใบเปิดเยอะเปิดน้อยแล้วแต่ใบค่ะ แต่สีแจ่มมากนะคะเสวตโลหิตเป็นไม้เก่าหายากอีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวดูจะพาไปชมต้นลูกนะคะ ถ้ามีจะแบ่งไปอยู่ที่ราคาต้นละ200 บาทกระถาง4 นิ้วนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีนึง ข้างๆกันเนี่ยค่ะ เป็นใบยาวนะคะ ใบยาวก็อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ยังไม่ได้ผ่าเลย อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้หมอจินดานะคะ หมอจินดาถ้ากัดมันจะเป็นชมพูเต็มแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้ว150 บาทนะคะ ยังไม่กัดเต็มขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจใบมันน่ารักดีค่ะ หมอจินดาเขาอาจจะไม่กลมนะคะ แต่ใบมันจะป้อมๆนะคะ อันนี้ก็ยักษ์ปักรันอีกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบบางใบก็ป้ายจนไม่มีเขียวก็มีนะคะ อันนี้พรมฤาษีนะคะพรมฤาษีตอนนี้จะมีแบบป้ายไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครสนใจก็จะให้ไปอยู่ที่80 บาท แต่ต้นโตแล้วนะคะ กระถาง4 นิ้วแต่ว่าต้นโตน่าจะประมาณเกิน20 เซนอาจจะถึง1ไม้บรรทัดได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะไม้ป้ายพรมฤาษีค่ะ โอ้ตัวนี้มาทีไรก็สวยนะคะ เหมือนเขาจัดระเบียบตัวเองได้ดีนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะนี่รอน้ำแบบนี้ ใส่กระมังรองนะคะ นี่สวยมาก ยิ่งยิ่งนั่นยิ่งงามค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ต้นข้างๆหนูยุบลงหัวไปแล้วค่ะเลือนหลวงนะคะ นี่ ใบเริ่มจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆนะคะ เริ่มยุบลงหัว เดือนหลวงตอนนี้ก็จะมีกระถาง6 นิ้วแบ่งด้วยนะคะเผื่อใครสนใจเดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะนี่ อันนี้ข้างๆกันจะเป็นทวีลาบนะคะ ทวีลาบหน้าม่วงนี่ เดี๋ยวให้ดูใบที่กัดเต็มๆนะคะ ถ้ากัดเต็มๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็ตอนเด็กๆอาจจะยังไม่มีเม็ดชมพูนะคะ ค่ะสำหรับทวีราบหน้าม่วงก็จะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ ตอนเด็กๆมันจะเป็นสีพื้นๆก่อนนะคะ ออกม่วงๆอมเขียวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเม็ดชมพูกัดมานะคะ โอ้ไก่ทองค่ะสวยมาก ไก่ทองก็จะมีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วเขาอาจจะไม่กัดแดงขนาดนี้นะคะ ตอนเด็กเขาจะกัดมาเรื่อยๆค่ะ แต่ต้นที่หนูส่งนะคะ มันก็เริ่มแดงละเลื่อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ชมดีกว่าค่ะ จะได้เห็นภาพนะคะนี่ค่ะไก่ทองฟอร์มที่ส่งก็จะเป็นเริ่มกัดมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ ต้นละ80 บาทค่ะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างจะอยู่ที่80ค่ะ สวยมากนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างอ่ะเป็นไม้ใบยาวนะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นชายชนนะคะ ฟอร์มนี้ให้ไป150 บาทนะคะสำหรับตัวนี้คือป้ายเต็มๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจหน้าประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เขามีชื่อนะคะ ไม่ใช่ลูกไม้ แต่เขาจะไม่ด่างนะคะ เขาชื่อว่าเทพสุริยา แต่ปกติแล้วเขาจะเป็นไม้ด่างนะคะสำหรับแบบไม่ด่างนะคะ หนูแบ่งไปให้อยู่ที่ราคา เอาไปเท่าไรดี เอาไปอยู่ที่70 บาทแล้วกันนะคะ แบบไม่ด่างค่ะ เทพสุริยาแบบไม่ด่างนะคะ มีไม่กี่ต้นค่ะ น่าจะต้น2ต้นนะคะ ตัวนี้ชายชนต้นนี้สวยมากค่ะ ถ้าใครรับนะคะ ขอ150 บาทนะคะ ป้ายสวยๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เหมือนจะป้ายเกือบฮาร์ฟเลยนะคะ ค่ะ อันนี้จำกันได้ไหมเอ่ยนะคะถ่ายให้ดูใต้ใบก่อนเลย อันนี้คือเจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะเขาจะมีหูใต้ใบเยอะๆแบบนี้ตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะสำหรับพันธุ์นี้นะคะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ไม้ฟอร์มไม่สูง อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา300 บาทนะคะสำหรับเจ้าเงาะนะคะ นี่ใบใหม่ก็หูหนักเยอะมากค่ะ หูเยอะนะคะ ให้ไป300อันนี้อยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ เป็นไม้สะสมนะคะ เขาโตไม่มากค่ะ เพราะว่าตอน ต้นแม่พันธุ์นะคะ เขาจะโตไม่มาก อันนี้องครักษ์นะคะ ให้ไป100 บาทค่ะ องครักษ์นะคะ นาลีบุรพานะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะ ให้ไป150 บาทค่ะ อันนี้นะคะ เดือนเมษาก็จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ ใบกลมม่องเลยนะคะ อันนี้เป็นพญามนนะคะพญามนเม็ดชมพูหน้าแบบเม็ดถี่ๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่50 บาทค่ะพญามนค่ะ อันนี้มีชื่อว่ามัจฉานุนะคะ มัจฉานุจะอยู่ที่ราคา เอาไป100 บาทนะคะ มัจฉานุสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่นะคะ นางรากสดแผงนะคะ ถ้าแผงเขาก็จะไม่ป้ายเลยต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้กวนอูนะคะ กวนอูจะอยู่ที่35 บาทนะคะ กวนอูจะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มันตกพุ่มดีมากเลยนะคะ เวลาปลูกไว้นะคะ อันนี้จะเป็น หนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึกจะเป็นโคนแดงๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่50ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบหอกโทนเข้มๆนะคะ ออกโทนน้ำตาล ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะ ต้นจะไม่สูงนะคะ พวกใบหอกใบไผ่ อันนี้สุรพลนะคะ สุรพลกระถางละ150 บาทค่ะ ตับนักร้องนะคะ น่าจะมีต้นเดียวนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเพิ่มค่ะเนี่ยค่ะ กวนอูนะคะ เมื่อวานหนูก็พามาชมนะคะ ตัวนี้คือสวยมากนะคะ ใบสวยนะคะ ใบยาวแล้วก็ออกโทนแดงๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่35 บาทค่ะ นี่อันนี้อันนึงที่นะคะ ที่เมื่อวานถามกันมาเยอะขอดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือมนเทียนทองนะคะ ใบนู้นจะกำลังกลางอยู่นะคะ นี่ค่ะ สีจะออกโทนแสดๆส้มๆนะคะ ใบมันจะเป็นพุ่มดีมากเลยนะคะ ใบนี้กำลังกลางเลยยังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง150 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะ ก็เริ่มกัดมาบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 150นะคะ ตัวนี้ต้นแม่เขานะคะ สวยมาก นี่ค่ะ ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นางรากสดแผงจะฟอร์มประมาณนี้นะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ นี่เลยพญาสุรเสนนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดมาอย่างที่หนูบอกเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไป50 บาทค่ะพญาสุรเสนอันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะเผื่อใครอยากได้เป็นพญาสุรเสนแพ็คคู่กับพญานาคราชนะคะ ได้ไป2แบบเลยนะคะ ทั้งบอนกาบแล้วก็บอนใบยาวนะคะสำหรับกระถางนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทเท่านั้นค่ะ แพ็คคู่ มีกระถางเดียวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีแพ็คคู่ระหว่างพญาสุรเสนกับสาวโพธารามนะคะสำหรับ2กระถางนี้นะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละ70 บาทนะคะ แบบเดียวกันเลย คือมีพญาสุรเสนด้วย แล้วก็มีสาวโพธารามด้วยนะคะ ให้ไปกระถางละ70ค่ะ ค่ะ กระถางนี้ก็เป็นแพ็คคู่เหมือนกัน มีพญาพันวังนะคะ แพ็คคู่ไม่ได้มาแบ่งหลายวันเลย มีพญาพันวังกับนางวาลีนะคะ สองคือแพ็คคู่คือเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบเป็นเขาเรียกอะไร เป็นต้นกล้าเล็กๆเลยนะคะ ที่วันนั้นยาหนูถ่ายยาปลูกให้ดูนะคะ บางทีหลงนะคะ ใส่ไป2ต้นบ้างก็มีนะคะ เลยมาขายแพ็คคู่ให้นะคะ คือเขาโตมาด้วยกันเลยนะคะพูดง่ายๆ อันนี้คือนางวารีอยู่กับพญาพันวัง กระถางนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทค่ะ นายดอกรักนะคะ ตัวนี้ตับวีรชนนะคะ เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะ อาจจะมีเริ่มแต้มมานิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ราคา80 บาทค่ะนายดอกรัก อันนี้แพ็คคู่ค่ะ ไก่มงคลกับพญาสุรเสนนะคะสำหรับถ้าใครอยากได้กระถางนี้ขออยู่ที่เอาไป100 บาทค่ะ ลูกไม้หนูเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ที่ให้ชมแม่ไปรอบนู้นนะคะ ที่ฝนตกเยอะๆอันนี้อยู่ที่40 บาทนะคะ จะเหลืออยู่ประมาณ1ต้น2ต้น3ต้นค่ะ นี่นะคะ ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้กัดสีนะคะ เริ่มออกชมพูมาบ้างแล้วนะคะ บางใบเนี่ยค่ะ แม่เดียวกันเลยนะคะ อันนี้เผื่อใครอยากได้นะคะ เป็นม้าแก้วฟอร์มกระถาง4นิ้วนะคะ ให้ไปอยู่ที่150 บาทค่ะ เท้าจันทชนนะคะ ป้ายสวยๆมาเลย ป้ายชมพูนะคะ กับโทนชมพูอีกโทนหนึ่งคือนกวายุพักนะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่140 บาทค่ะ เป็นฟอร์มต้นคู่นะคะ ตัวนี้เป็นมรกตสยามกับไก่อะไรไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใครรับนะคะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้นายเมืองนะคะ โทนชมพูนี่ นายเมืองก็จะมีแบ่งอยู่ที่150นะคะสำหรับกระถาง4นิ้ว เมื่อวานน่าจะลืมพาไปชมหอกสตะโลหะนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชม เป็นบอนกาบค่ะ สวยมาก ต้องถ่ายด้านนี้นะคะนี่ อันนี้คือมรกตสยามเต็มฟอร์มนะคะนี่ที่หนูบอกว่าเขาจะเปิดเขียวเปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ แล้วแต่ใบก็จะแบบนี้แหละค่ะเนี่ยนะคะ กัดเปิดลายๆนะคะ ก็ถ้ามรกตสยามก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะสีสวยมาก ด้านในนะคะ เมื่อวานลืมพาชมเห็นแวบๆใช่ไหมคะในกล้องมีพี่ถามมาอันนี้คือสีเบญจรงค์นะคะ ไทยแท้ถ้ากัดมันจะออกโทนประมาณนี้ค่ะ ตอนเด็กๆก็จะออกโทนเขียวนะคะ ยังไม่กัดสีเหมือนกันนะคะ ทรงใบสวยมาก อันนี้ก็จะมีแบ่ง 80 บาทนะคะ แต่ยังไม่กัดสีแบบนี้นะคะ ตอนเด็กจะเขียวก่อนนะคะ สีเบญจรงค์ไทยค่ะ เนี่ยค่ะ นางเกาสุริยานะคะ ตอนเด็กจะเป็นโทนประมาณนี้ค่ะ ต้นละ50 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น เลิศมงคลนะคะ เลิศมงคลอันนี้ให้ไป100ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ผสมไก่มานะคะ จะออกโทนชมพูเม็ดแดงค่ะ เม็ดจะถี่ๆหน่อยนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ นี่ร่ำรวยนะคะ จะมีแบ่งต้นละ200ค่ะ ร่ำรวยเป็นไม้ป้ายฟอร์มเตี้ยๆนะคะ อันนี้จะเป็นมิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสีต้นละ120 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอกก็สีจะแปลกกว่าเพื่อนนะคะ สีสวยสีแปลกนะคะ กับลูกไม้นะคะ สีเรือๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นฟอร์มต้นคู่เหมือนกัน อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะ คุ้มมากนะคะ เพราะว่าปกติม้าสีหมอกก็จะ90แล้วนะคะ อันนี้คือแบบแพ็คคู่ไปให้เลยค่ะ ไก่ฝรั่งนะคะ อยู่คู่กับหนุมานอมพับพานะคะ ถ้าใครรับคู่นี้ให้ไป80 บาทค่ะ อันนี้ใบยาวๆชื่อหยาดฝนนะคะ หยาดฝนก็จะมีแบ่งอยู่ที่80ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้มหาเฮงนะคะ ที่พ่อจะตั้งว่ามหาเฮงนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ นี่ทรพาทรพีทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่100 บาทค่ะ นี่อันนี้เป็นไม้เลิฟนะคะ คู่กับ ไก่ทองนะคะ ไก่ทองต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ต้นฟอร์มสวยๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่150 บาทนะคะ ถ้าใครรับนะคะสำหรับต้นคู่ 2,000 นะคะไม้เลิฟกับไก่ทองค่ะ แก้วมังกรต้นละ50ก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นไม้เปิดๆค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบพัดนะคะ ใบเข้มๆอันนี้ต้นละ100 บาทค่ะ มีต้นเดียวนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ชื่อพลอยไพลินนะคะพลอยไพลินเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะ บอนเก่านะคะสำหรับพันนี้ก็จะมีแบ่งกระถาง4นิ้ว35 บาทนะคะ นี่ค่ะ เวลาโตสวยนะคะ อันนี้คือต้นโตของเดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายน อันนี้ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ตัวนี้ตัวหายากเลยนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ อันนี้ มันจะมีหลายหน้านะคะสำหรับตัวนี้จะมีอีกแบบหนึ่งคือใบยาว ตัวนั้นจะชื่อชมพูพานเฉยๆเป็นไม้ป้ายนะคะ ตัวนี้คือชมพูพานคลองเมืองเป็นบอนตัวเก่านะคะ มีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสะโพกจะกว้างค่ะตัวนี้ สะโพกก็คือความกว้างของใบนะคะ จะกว้างนี่ค่ะ สวยมาก นี่เลยนะคะ ชื่อว่าเสวตโลหิตนะคะ จะมีฟอร์มนี้ค่ะ200 บาทนะคะ น่าจะเหลือต้นเดียวค่ะนะคะ ยังไม่เห็นเพิ่มเติม เดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยวหนูอัปเดตให้ค่ะ อันนี้คือเมืองหนองคายนะคะ เมืองหนองคายก็เป็นไม้ใบกลมค่ะ ตับจังหวัดส่วนใหญ่จะเป็นใบกลมซะเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เมืองหนองคายให้ไป150 บาทนะคะ กระถาง4 นิ้วค่ะ นี่นะคะ เทียบดูได้ บางทีหนูเอามาใกล้ๆกล้องเพื่อให้เห็นลายใบชัดๆนะคะ สวยมากพลอยชมพูค่ะ กระถาง4 นิ้วเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะ อยู่ที่80 บาทค่ะ อันนี้คือสวยมาก ฟอร์มสวยนะคะสำหรับตัวนี้มีชื่อว่าราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภก็จะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ สวยมาก ฟอร์มสวย เพชร อันนี้คือเพชรราหูทั้งหมดเลยนะคะ เพชรราหูก็จะเป็นไม้กระดูกนะคะ ไม้แบบเส้นลายใบชัดๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่ง150ค่ะ กระถางละ150 บาทสวยๆเลย อันนี้เดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนกรกฎาคมมีอยู่2ต้นค่ะ ฟอร์มนี้นะคะ ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะพญาหงส์นะคะ ต้นละ150 บาทนะคะ ตัวนี้จะมีหูใต้ใบนะคะ ตอนโตไก่อำพันนะคะ อยู่ที่ต้นละ50 บาทค่ะ มหาดไทยนะคะสำหรับมหาดไทยก็จะมีแบ่งต้นละ100นะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้เข้มๆนะคะ สีสวยมากเลย อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป70 บาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะ อันนี้พ่างนะคะ เมื่อวานให้ดูพาวพ่างจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นไม้ด่างค่ะ ติดด่างนิดนึงนะคะ แล้วก็กัดสีทุกบวยนะคะสำหรับพ่างให้ไปราคาเอาไป150 บาทค่ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิแบบที่ไม่ด่างนะคะ แบบไม่ด่างจะอยู่ที่50 บาทนะคะ เป็นบอนตัวเก่านะคะ กัดสีมาแล้วด้วยค่ะ อันนี้จบพระนครนะคะ จะอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ ใครชอบไม้เปิดๆใบกว้างๆนะคะ ทรงใบจะคล้ายพวกยักษ์ปะกลั่นนะคะสำหรับจบพระนคร150ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ น่าจะประมาณ1ไม้บรรทัดได้ค่ะ ขาวสมิงนะคะ สีแจ่มมากนะคะขาวสมิงกัดมาแล้วนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ ค่ะมรกตสยามตอนเด็กๆจะโทนประมาณนี้นะคะ นี่ต้นละ50 บาทนะคะ มีแบ่งอยู่ค่ะ อันนี้หนุมานนะคะหนุมานจองถนนนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เอาไปต้นละ50 บาทนะคะหนุมานจองถนนก็ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันค่ะ นะคะต้นใหญ่ๆแล้วอันนี้เป็นพรหมฤาษีมี100 บาทหลงอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ถ้าใครรับนะคะ แจ้งว่าต้นในคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีป้ายน้อยกว่านี้จะอยู่ที่80ค่ะนกวายุพักนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเริ่มกัดก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ อันนี้สาวสันกำแพงนะคะ ต้นละ35 บาทค่ะ สาวสันกำแพงนะคะ อันนี้คือกันหาชาลีนะคะ กระถาง4 นิ้วตอนเด็กๆจะเป็นประมาณนี้ค่ะ 300 บาทนะคะ กันหาชาลี ก็ตัวนี้จะเป็นขุนพลอาสาศึกนะคะ จะอยู่ที่ต้นละ150ค่ะนายทองเหม็นสวยมากนะคะ ต้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะนายทองเหม็นใบพิ้วๆค่ะตับวีรชนนะคะเนี่ยค่ะมนเทียนทองก็จะเริ่มกัดมาประมาณนี้นะคะต้นละ150 บาทนะคะเนี่ยค่ะเริ่มกัดพร้อมๆกันเลยหัวใจมังกรนะคะอันนี้มีแบ่ง100 บาทค่ะกวนอูนะคะต้นละ35 บาทค่ะกวนอู อันนี้เป็นบอนเก่านะคะถ้าจะไม่ผิดจะชื่อขุนสามชนนะคะขุนสามชนตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา นี่ให้ไป50 บาทค่ะอันนี้หนูไม่แน่ใจพันธุ์อะไรเหมือนกันค่ะหนูให้เป็นรหัสกอไก่แล้วกันนะคะเห็นมันเริ่มจะกัดชมพูนะคะแบ่งไป50 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นสีธนนชัยนะคะสีธนนชัยเป็นไม้ที่มีหูใต้ใบเยอะมากนะคะเป็นคล้ายๆพวกพญาหงส์ค่ะเขาจะเป็นไม้ใบยาวเหมือนกันนะคะพญาหงส์จะออกสีออกส้มๆนะคะแต่อันนี้จะออกเนี่ยค่ะลายๆแบบนี้นะคะตัวนี้มีแบ่ง200 บาทนะคะสำหรับสีธนนชัยเป็นกระถาง4 นิ้วนะคะนายท้องเหม็นเป็นพร้อมหน่อเหมือนกันค่ะเดี๋ยวนับก่อนนะคะเหมือนจะมี1มี2หน่อค่ะที่หนูเห็นนะคะสวยมากอันนี้ก็จะเป็นใบพิ้วๆนะคะอันนี้กำลังกลางอยู่ค่ะอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันแทงหน่อมาแล้วค่ะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปเท่าไรดีเอาไป270 บาทนะคะสำหรับนายทองเหม็นกระถางนี้กระถาง6 นิ้วนะคะสวยมาก อันนี้คือหมอปริญญานะคะสังเกตได้ว่าใบใหม่ก็ป้ายมานะคะนี่สวยมากนะคะอันนี้ขออยู่ที่350 บาทตัวนี้หายากนะคะหมอปริญญาค่ะ พญาพันวังนะคะต้นละ50 บาทค่ะพญาพันวังก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะนี่ค่ะสำหรับปิ่นรัดก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะตัวนี้เป็นบอนเก่าค่ะปิ่นรัดเขาจะเป็นตอนเด็กๆเขาจะเป็นแค่ขาวจุดแดงนะคะพื้นชมพูเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะปิ่นรัดค่ะ อันนี้ปิ่นรัดนะคะอาจจะเสียทรงหน่อยเพราะว่า ต้นแม่นี้เตรียมตอนแรกเตรียมจะผ่าแล้วมาจังร้อนเพิ่งฟื้นนะคะ ตัวนี้เป็นโทนเข้มๆอีกตัวหนึ่งนะคะเผื่อใครชอบบอนสายเข้มหนูขออนุญาตเทน้ำออกก่อนนะคะ นี่นะคะอันนี้คือพลอยชมพูนะคะ นี่พลอยชมพูนี่ก็ใช่ค่ะ พลอยชมพูก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทสำหรับกระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้เทวกรรมลังรักนะคะอันนี้เป็นแบบไม่ด่างนะคะแบบไม่ด่างแต่ก็เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะในบางใบตัวนี้ให้ไป70 บาทนะคะ นี่นะคะ พาชมค่ะ นี่ค่ะรดน้ำตรงนี้ด้วยนะคะนี่สายพระเนตรค่ะ นะคะถ้าเขาได้ฝนแล้วดูใบเขาจะสะอาดดูชุ่มฉ่ำเลยนะคะแต่ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกค่ะ มีตกนิดๆนะคะอันนี้มาลดน้ำเขานะคะเพราะเริ่มแห้งแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะใครสนใจพันธุ์อะไรนะคะก็จดชื่อแล้วก็โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0642824363 นะคะอันนี้ที่เห็นเปียกรดน้ำนะคะ นี่ค่ะก็รดสายยางปกติเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ